AMV หรือ Armored Modular Vehicle เป็นรถหุ้มเกราะล้อยาง แปดคูณแปด ขับเคลื่อนด้วยล้อทั้ง แปด ที่ทันสมัยผลิตโดยบริษัทผลิตอาวุธแพทเรียในฟินแลนด์ สามารถปกป้องพลขับและทหารจากอุปกรณ์เกราะป้องกันระเบิดแสวงเครื่อง ไอ อี ดี และจรวดต่อต้านรถถัง อี เอฟ พี บูมเมอแรง เค สิบหก ถูกเปิดเผยต่อสาธารณชนเป็นครั้งแรกในระหว่างการซ้อมขบวนพาเหรดวันแห่งชัยชนะกลางกรุงมอสโกเมื่อปี สองพันสิบห้า ประจำการโดยพลขับ สาม คน รวมทั้งผู้บังคับบัญชาพลปืนและพลขับ ยานเกราะรุ่นนี้ได้รับการพัฒนาสำหรับกองทัพมาเลเซีย โดยอิงจากรูปแบบของยานพาหนะ เอ พี ซี พา แปดคูณแปด ของ เอฟ เอ็น เอส เอส ซึ่งประจำการอยู่บนกองทัพบกตุรกี หากจะพูดถึงสงครามหรือการรบที่ต้องการการเคลื่อนย้ายหรือส่งกำลังพลไปยังจุดต่างๆในสนามรบ ยานพาหนะในการลำเลียงกำลังพลเรียกได้ว่าเป็นสิ่งสำคัญมากสำหรับการใช้งานในกองทัพต่างๆในสมัยนี้ และยานยนต์ทางทหารที่ใช้ขนส่งกองกำลังเคลื่อนที่เร็วติดอาวุธ หรือที่เรียกกันทั่วไปว่า เอ พี ซี เอส เป็นยานรบที่มีบทบาทสำคัญในการปฏิบัติการทางทหารตั้งแต่สมัยสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง ปัจจุบันยานลำเลียงหุ้มเกราะล้อยาง เอ พี ซี สมัยใหม่เช่น Patria AMV Boxer และ Piranha ไฟว์ ให้การป้องกันที่ดียิ่งขึ้นสำหรับทหารที่อยู่ภายในรถ ทำให้สามารถปรับใช้กับทหารราบได้อย่างปลอดภัยในพื้นที่ที่มีความเสี่ยงสูง และในคลิปนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปดูกับสุดยอดรถหุ้มเกราะที่ใช้ลำเลียงกำลังพลทางทหาร ส่วนจะมีรุ่นไหนกันบ้างนั้น อย่าลืมกดไลค์สักคนละไลค์แล้วไปดูกันเลยครับ Patria AMV AMV หรือ Armored Modular Vehicle เป็นรถหุ้มเกราะล้อยาง แปดคูณแปด ขับเคลื่อนด้วยล้อทั้ง แปด ที่ทันสมัยผลิตโดยบริษัทผลิตอาวุธแพทเรียในฟินแลนด์ หลังจากการเปิดตัวในตลาดในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด หรือปี สองพันสี่ จนถึงขณะนี้มียานรบหุ้มเกราะ Patria AMV มากกว่า หนึ่งพันหกร้อย คัน ได้รับคำสั่งซื้อจากกองทัพฟินแลนด์ โครเอเชีย โปแลนด์ สโลวีเนีย แอฟริกาใต้ สวีเดน และสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ใช้เครื่องยนต์ ดี ไอ สิบสอง Scania Diesel Engine ให้กำลังสูงสุด สี่ร้อยแปดสิบเก้า แรงม้า แรงบิดสูงสุด หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ นิวตันเมตร ระบบส่งกำลังใช้เกียร์อัตโนมัติ แซด เอฟ E-Comet เจ็ด เอช พี เก้าศูนย์สอง Automatic Transmission Patria AMV มีพลประจำรถ สาม คน บรรทุกทหารมากถึง สิบ นาย สามารถปกป้องพลขับและทหารจากอุปกรณ์เกราะป้องกันระเบิดแสวงเครื่อง ไอ อี ดี และจรวดต่อต้านรถถัง อี เอฟ พี ตัวรถด้านหน้ามีการป้องกันขีปนาวุธจาก Armor Piercing Fin Stabilized Discarding Sabot Tracer หุ้มเกราะความหนาสูงสุด สามสิบ มิลลิเมตร ยานพาหนะทางทหารรุ่นนี้ยังสามารถทนทานต่อระเบิดรถถังที่มีดินระเบิดหนัก สิบ กิโลกรัมได้เลยทีเดียว และนอกจากนี้ Patria AMV เวอร์ชัน เอ พี ซี จะมาพร้อมกับปืน Patria พี เอ็ม แอล หนึ่งสองเจ็ด โอ ดับเบิลยู เอส ติดตั้งปืนกลหนักต่อสู้อากาศยานขนาด สิบสองจุดเจ็ด มิลลิเมตร ความเร็วสูงสุดของรถหุ้มเกราะรุ่นนี้ไม่เกิน หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง และมีช่วงปฏิบัติการไกลถึง แปดร้อย กิโลเมตร พร้อมกับถังเชื้อเพลิงสำรอง Boxer เอ พี ซี เป็นหนึ่งในยานพาหนะหุ้มเกราะที่ดีที่สุดในโลกผลิตโดย Artec ซึ่งเป็นการร่วมทุนระหว่าง เค เอ็ม ดับเบิลยู และ Rheinmetall ยานหุ้มเกราะ Boxer เอ พี ซี เป็นยานพาหนะทางทหารที่ใช้ปฏิบัติการโดยกองทัพบกเยอรมนี สามารถขนส่งทหารราบได้ สิบเอ็ด คน ซึ่งรวมถึงพลประจำรถ สาม นาย และทหารราบ แปด นาย เครื่องยนต์มีกำลัง ห้าร้อยสามสิบ กิโลวัตต์ หรือประมาณ เจ็ดร้อยยี่สิบ แรงม้า ใช้เครื่องยนต์ เอ็ม ที ยู Engine ระบบส่งกำลังไปยังล้อทั้ง แปด ล้อโดยใช้เกียร์อัตโนมัติ Allison Automatic Transmission Eight Wheel Drive All Around ระบบการสะเทือนอิสระ Independent Suspension ระบบเติมล้อยางอัตโนมัติ Central Tire Inflation System ยานพาหนะทางทหารรุ่นนี้ถูกรวมเข้ากับเกราะแบบเว้นระยะ และมีการออกแบบให้เกราะลาดเอียงเพื่อป้องกันทุ่นระเบิด ระเบิดแสวงเครื่อง ไอ อี ดี และภัยคุกคามจากขีปนาวุธต่อต้านรถถัง ปกป้องลูกเรือจากทุ่นระเบิดต่อต้านรถถัง และต่อต้านบุคคล ระเบิดและกระสุนปืนใหญ่ ตลอดจนให้การป้องกันขีปนาวุธรอบด้านกับอาวุธเบาต่างๆได้สูงสุด สิบสี่จุดห้า มิลลิเมตร ที่ระดับความสูง สามสิบ องศาของมุมปะทะ Boxer เอ พี ซี ติดตั้งสถานีอาวุธเบาควบคุมระยะไกล เอฟ แอล ดับเบิลยู สองร้อย ปืนกลหนักพร้อมยิงอัตโนมัติ สิบสองจุดเจ็ด มิลลิเมตร หรือเครื่องยิงลูกระเบิดอัตโนมัติ สี่สิบ มิลลิเมตร รองรับเทคโนโลยี ไอ ดี แซด ที่พัฒนาขึ้นโดยกองทัพเยอรมนี รถขนทหารราบหุ้มเกราะ Boxer มีความเร็วสูงสุด หนึ่งร้อยสาม กิโลเมตรต่อชั่วโมง และมีพิสัยทำการไกลมากถึง หนึ่งพันห้าสิบ กิโลเมตรเลยทีเดียว Piranha ไฟว์ ผลิตโดย Mowag หรือที่รู้จักกันในปัจจุบันในชื่อ General Dynamics European Land System Mowag เป็นยานรบหุ้มเกราะสำหรับการลำเลียงที่หลากหลาย Piranha ไฟว์ สามารถบรรทุกทหารราบ สิบสาม นาย ในตัวถังหุ้มเกราะที่มีการป้องกันอย่างดี ต้านทานผลกระทบของทุ่นระเบิด ไอ อี ดี และภัยคุกคามจากอาวุธปล่อยต่อต้านยานเกราะและรถถัง ติดตั้งระบบป้องกันแบบ Active และหุ้มเกราะเสริมรอบคัน ซึ่งทำให้การปกป้องในระดับต่างๆ โดยครอบคลุมมากกว่า เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ Piranha ไฟว์ สามารถติดตั้งอาวุธได้อย่างหลากหลาย โดยแท่นอาวุธปล่อยแบบแยกส่วน ตั้งแต่สถานีอาวุธเบาที่ควบคุมจากระยะไกล ไปจนถึงระบบป้อมปืนออโต้เช่น ระบบ Lance สามสิบ มิลลิเมตร Modular Turret System ผสานรวมกับเครื่องยนต์เทอร์โบดีเซล เอ็ม ที ยู หก วี หนึ่งเก้าเก้า ที อี สองศูนย์ ดีเซล ให้กำลังสูงสุด ห้าร้อยห้าสิบ แรงม้า กับระบบ Fuel Efficiency Drive Train System ระบบส่งกำลัง แซด เอฟ เจ็ด เอช พี เก้าศูนย์สอง เซเว่น Speed Electronic Quality Control Automatic Transmission มีความเร็วสูงสุด หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง และมีรัศมีการปฏิบัติการไกลถึง ห้าร้อยห้าสิบ กิโลเมตร บูมเมอแรง เค สิบหก เอ พี ซี เป็นยานหุ้มเกราะ เอ พี ซี แปดคูณแปด ใหม่ที่พัฒนาขึ้นโดย Military Industrial Company เพื่อแทนยานยนต์ตระกูล บี ที อาร์ ยานเกราะรุ่นเก่า ซึ่งประจำการในกองทัพรัสเซียมานาน บูมเมอแรง เค สิบหก ถูกเปิดเผยต่อสาธารณชนเป็นครั้งแรกในระหว่างการซ้อมขบวนพาเหรดวันแห่งชัยชนะกลางกรุงมอสโกเมื่อปี สอง พันสิบห้า ประจำการโดยพลขับ สาม คน รวมทั้งผู้บังคับบัญชา พลปืน และพลขับ รถ เค สิบหก เอ พี ซี สามารถบรรทุกทหารราบได้ เจ็ด นาย ควบรวมเกราะเซรามิกแบบโบลซึ่งให้การป้องกันรอบด้านจากกระสุนเจาะเกราะขนาด สิบสี่จุดห้า มิลลิเมตร และสะเก็ดระเบิดของปืนใหญ่จากกระสุน หนึ่งร้อยห้าสิบสอง มิลลิเมตร ยานพาหนะทางทหารรุ่นนี้ได้รับการติดตั้งอาวุธป้องกันตัวเอง ด้วยป้อมปืนควบคุมระยะไกลที่ติดตั้งเซ็นเซอร์ Array พร้อมปืนกลขนาด สิบสองจุดเจ็ด มิลลิเมตร ขับเคลื่อนโดยเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบ ยู ที ดี สามสิบสอง ที อาร์ ให้กำลังสูงสุด ห้าร้อยสิบ แรงม้า สามารถทำความเร็วได้สูงสุด หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง และมีช่วงปฏิบัติการรบสูงสุดไกลถึง แปดร้อย กิโลเมตร Panther ทู แปดคูณแปด เป็นยานพาหนะทางทหารรุ่นปรับปรุงของยานเกราะล้อยาง Panther วัน หกคูณหก ที่ผลิตโดย General Dynamics European Land System Steer ปัจจุบันเข้าประจำการอยู่ในกองทัพเช็ก กองทัพออสเตรีย กองทัพบกอินโดนีเซีย และกองทัพบกของโปรตุเกส Panther ทู เอ พี ซี มีที่นั่งสำหรับทหารราบ สิบสี่ นาย รวมพลขับและพลประจำรถ ระบบป้องกันตัวเองสามารถรวมเข้ากับโซลูชันเกราะแบบใหม่ที่ปรับขนาดได้ เพื่อป้องกันภัยคุกคามจากขีปนาวุธต่อต้านยานรบหุ้มเกราะทุ่นระเบิด ไอ อี ดี และเครื่องยิงจรวด อาร์ พี จี ป้อมปืน เอส พี สามสิบ บน Panther ทู มีปืนใหญ่เมาเซอร์ขนาด สามสิบ มิลลิเมตร เอ็ม เค สามสิบ สอง ในขณะที่กองทัพเช็กติดตั้งระบบอาวุธ Rafael อาร์ ซี ดับเบิลยู เอส สามสิบ ติดตั้งปืนใหญ่ เอ ที เค เอ็ม เค สี่สิบสี่ สามสิบ มิลลิเมตร อาวุธรองประกอบไปด้วยปืนกลเบาขนาด เจ็ดจุดหกสอง มิลลิเมตร และเครื่องยิงลูกระเบิดควันขนาด เจ็ดสิบหก มิลลิเมตร ใช้เครื่องยนต์ Cummins Diesel ไอ เอส แอล อี ที สี่ห้าศูนย์ เอช พี ซี อาร์ ให้กำลังสูงสุด สี่ร้อยห้าสิบ แรงม้า ระบบส่งกำลังเป็นเกียร์อัตโนมัติ หก สปีด แซด เอฟ หก เอช พี หกศูนย์สอง ซี Fully Automatic Transmission มีความเร็วสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง มีรัศมีปฏิบัติการรบไกลถึง เจ็ดร้อย กิโลเมตร อาม่า แปดคูณแปด เอ พี ซี อาม่า พื้นฐานเป็นแพลตฟอร์มแบบแยกส่วนสำหรับการกำหนดค่าภารกิจที่หลากหลาย ทั้งยานหุ้มเกราะแบบติดอาวุธ ยานลำเลียงกำลังพล ยานหุ้มเกราะพยาบาล หรือยานหุ้มเกราะของทหารสื่อสาร layout ภายในของยานเกราะอาม่า เอ พี ซี ได้รับการออกแบบเพื่อรองรับคนขับ ผู้บังคับบัญชาและทหาร สิบ นาย ตัวถังหุ้มเกราะให้การป้องกันในระดับสูง ต่อเครื่องยิงจรวดต่อต้านรถถัง ทุ่นระเบิด จรวดประทับบ่า อาร์ พี จี อี เอฟ พี และระเบิดแสวงเครื่อง ไอ อี ดี อาม่าเวอร์ชัน เอ พี ซี ติดตั้งสถานีควบคุมระยะไกล ด้วยปืนกลขนาด เจ็ดจุดหกสอง มิลลิเมตร ปืนต่อต้านอากาศยาน สิบสองจุดเจ็ด มิลลิเมตร หรือโดมแบบเปิดที่สามารถติดตั้งปืนใหญ่ ยี่สิบ มิลลิเมตร หรือป้อมปืนมิสซาร์ก สามสิบ ควบคุมระยะไกล ซึ่งติดตั้งปืน สามสิบ มิลลิเมตร ใช้เครื่องยนต์ดีเซล หก สูบ ความจุ แปดจุดเก้า ลิตร ให้กำลังสูงสุด แรงบิดสูงสุด หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบเจ็ด นิวตันเมตร ระบบส่งกำลังเป็นเกียร์อัตโนมัติ แปด สปีด ขับเคลื่อน แปด ล้อ ให้ความเร็วสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง มีพิสัยปฏิบัติการไกลถึง เจ็ดร้อย กิโลเมตร เอ วี แปด แปดคูณแปด เอ พี ซี ยานเกราะรุ่นนี้ได้รับการพัฒนาสำหรับกองทัพมาเลเซีย โดยอิงจากรูปแบบของยานพาหนะ เอ พี ซี พา แปดคูณแปด ของ เอฟ เอ็น เอส เอส ซึ่งประจำการอยู่บนกองทัพบกตุรกี ยานเกราะรุ่นนี้สามารถบรรทุกทหารได้ สิบสาม นาย และติดตั้งเกราะอลูมิเนียมและเหล็กกล้า นอกจากนี้ยังมีเกราะเพิ่มเติมซึ่งติดตั้งไว้ส่วนหน้าเช่นเดียวกับด้านข้างของตัวถัง ยานเกราะ เอ วี แปด ติดตั้งป้อมปืน Daniel แอล ที ซี สามสิบ พร้อมปืนใหญ่ จี แอล สามสิบ สามสิบ มิลลิเมตร และปืนกล เอฟ เอ็น Hastol Max ห้าสิบแปด เอ็ม เจ็ดจุดหกสอง มิลลิเมตร สามารถทำความเร็วได้สูงสุด หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง และปฏิบัติการได้ไกลถึง เจ็ดร้อย กิโลเมตร ก็จบไปแล้วนะครับ เป็นยังไงกันบ้าง หากมีตรงไหนที่ผิดพลาดไปก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ และสำหรับใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ